ได้ได้แต่ว่าเข้าเข้าไปเมืองสุด แต่ถ้าของฝั่งนี้ท่วมเต็ม มันเข้าเมืองแพร่เพราะว่าไอ้ตรงประตูหลังสาธารณสุขมันจะมี มีช่องเข้าไปฮะต้องดู แล้วก็ไหลมาจุดที่สามใช่ไหมฮะ เนี่ยก็จะดูว่าไอ้ตรงนั้นตรงที่ว่านสองแคว ที่น้ำมันท่วมเยอะฮะ ที่ตรงนั้นมันระดับน้ำมันสูง ต้องปิดประตูน้ำอะไรที่ว่าตอนนั้น
ใช่ครับ คือผมขออนุญาต ถ้าถ้ามอง
จุดสอง
ถ้าท่วมแล้วแบบเก้าเมตรห้าสิบนี่นะครับ จากตรงนี้ครับอันนี้เขาเรียกสะพานน้ำโค้ง ตามมาจนถึงแถว
เอาแล้วอีกเราไม่มีใครเขานั่งเหรอคะเห็นเตรียมไว้จับหลัง แต่ว่าเล่นมาพอได้ฝาทอยได้ของเรา
ใคร เออมีใครล่ะ
อยู่ฝั่งผู้ว่านะครับ ฝั่งที่หลวงเลยคือ
ตอนน้ำประปาป่ะคะ
ใช่แถวนี้
แต่ถ้านะ
น่าน่าจะเข้า
แต่พอน้ำหมอกต้องสูบออกอย่างเดียวมันไม่มีที่ระบาย
ข้างล่างเป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป น้ำก่อน
มันยืนบนน้ำ
ขอใส่แบ็คก็ครับข้างหน้านะ
มันเลิศ เลิศ อันนี้นะต้องใช้แอป
ผมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอเมืองแพร่นะครับท่านนายกเทศมนตรีทางกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็ ป่าไม้นะครับชลประทานนะครับและที่สำคัญปภนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ดูแลในเรื่องของเวลาที่เกิดปัญหาอุทกภัยหรือว่าภัยแล้งก็ตามวันนี้ทางคณะของเราเนี่ยนะครับก็ได้มาตรวจสอบสภาพลำน้ำนะครับของ แม่น้ำยมนะครับซึ่งเป็น ลำน้ำที่ พวกเราประสบปัญหาทุกปีนะครับก็มาดูว่าในแต่ละจุดนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่เราจะมีแนวทางในการแก้ไขนะครับหรือลดปัญหาเรื่องของภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากน้ำเนี่ยนะครับเราคงจะต้องไปช่วยกันระดมความคิดเห็นก่อนนะครับว่าแต่ละจุดเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเบื้องต้นก็อาจจะมีทั้งในส่วนที่ทำผนังริมแม่น้ำนะครับขุดเอา สิ่งกีดขวางลำน้ำอย่างเช่นที่มันมีเกาะแก่งบางแห่งซึ่งดูแล้วเนี่ยสภาพมันน่าจะเป็นการกีดขวางทางน้ำอย่างนี้นะครับเราจะเอาออกแต่จะเอาออกด้วยวิธีอย่างไรมันก็คงต้องไปปรึกษาหารือกันนะครับให้มันถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราคงไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นการละเมิดต่อกฎหมายนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราคงต้องใช้เวลานะครับที่เราจะไปช่วยกันระดมสมองและที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า คนที่รู้ ทั้งสภาพพื้นที่และแนวทางแก้ไขปัญหาจริงๆคือคนพื้นที่ นั่นก็คือประชาชนจังหวัดแพร่หากท่านใดเนี่ยท่านมีข้อคิดเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับเสนอ นะครับแนะมาได้ที่จังหวัดนะครับเรามี ทั้ง Facebook แฟนเพจนะครับมีทั้ง ไลน์ นะครับหรือจะโทรศัพท์หรือจะส่งเป็นหนังสือมาก็ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นแนวทางที่เราจะอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือนะครับทั้งส่วนราชการทั้งภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนนะครับวันนี้ทางคณะก็มาเพียงแต่สำรวจในเบื้องต้นเพื่อให้เห็นสภาพของจริงนะครับว่าตรงแต่ละจุดที่เป็นปัญหานั้นมันเป็นปัญหาเกิดจากอะไรนะครับน้ำทำไมถึงยกตัวข้ามเขื่อนซึ่งสูงประมาณสิบเมตร เนี่ยเข้าไปในเมืองได้นะครับเราก็ได้เห็นภาพจริงๆนะครับก็วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของแค่การสำรวจเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ